ลูกโดด ผักแตง กล้วย กระเทียม จัดไป น้ำจิ้ม โอ้พี่น้อง ห่อ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้เขินสุขคนจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินนี่ละจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากิน แหนมเนืองจ้าพี่น้องจ้า อีนางจัดให้อีกแล้วจ้า มาพร้อมกับผักหลายๆเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้ะ อนุญาตใส่คำใหญ่ๆโป่มๆเลยจ้ะ กล้วย น้ำจิ้ม ให้คนเดินนะจ๊ะ ว้าว ราดลงไป แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้ะ อืม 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 เอา ลูกโดด ผักแตง กล้วย กระเทียม จัดไป น้ำจิ้ม โอ้พี่น้อง ห่อ อืม อืม วันนี้มาคำคำเหมือนเหมือนพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เมื่อกี้น้ำหล่นลงเปิดน้ำไว้จ้ะ ไปปิดน้ำ ว่าอยู่เสียงหยังจากจากอยู่ ใส่ทีละสี่ละห้าเลยจ้า ลูกโดด หืมพี่น้อง อุ้ย คำใหญ่อีหลี คำโป่งๆใหญ่ๆ อืม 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 แหนมเนือง VT ไว้พี่น้อง กล้วยกล้วย ฮะ สอดไส้แน่นๆว้าย เผ็ดลูกโดด อืม ข้าวแผ่นเขาก็ดีครับ จักผู้ใดล่ะเนาะพี่น้องเป็นคนคิดหาแบบ แนวกินกับจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าแหนมเนืองต้องกินกับผักอันนั้นอันนี้เด้อ คือคิดออกคือคิดได้เด้อพี่น้อง พี่จะเพิ่นให้ผักแพรวหน่อยโพดพี่น้อง สาวปลาว่า ขออนุญาตราดแบบนี้กระเทียมใส่ พริกใส่ กล้วยใส่ มะม่วงใส่ คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง บักผักแพรวเบิด ผักแพรวต้นคืออยู่ข้างหลังกระต่าย ทำมา สาวปลาลืมเอาน้ำหดน้ำใจ อ้ายบอกว่าเลยเพื่อ เออเดี๋ยว บอกอีญาซื้อผักแพรวมาอีก ค่ะพี่น้อง โดนๆยังกินเทื่อก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง เมนูนี้ก็ถือว่าแซ่บพออยากหมดขี้ดินยานแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้า เอาเอาละจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะจ้ากราบสวัสดีจ้า